เฮาสิมากินนำมันเด้นะองค์ประกอบเฮ็ดจั่งใดบางคนบ่สิบ่เคยกินเนาะอันนี้ใบมะฮุ่งเนาะพี่น้องจะมีความขมใบมะฮุ่งนี่เอาใส่อันใบผักอีเลิศนี่มีอันใบมะกรูดหรือว่าใบมะนาวก็ได้เนาะใส่สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวนี่เมนูบ่ได้ดังไฟนะบ่ได้ดังไฟ <laughs> ว่าบ่เป็น <laughs> เมนูหยังมาติเมนูตำเมี่ยงบ่ได้ดังอยู่แล้วเนาะเมนูตำเมี่ยงตำเมี่ยงข่าพี่น้องบ่มีมะส้มแหมโอ้โอ้ลืมลืมมะส้มลืมไปได้ไงมีผักเขาก็มีหยังแหน่วะติมีกระถินกระถินอ่อนใบมะฮุ่งเกี่ยวกับตำเมี่ยงหรือตำกล้วยนะพี่น้องใบมะฮุ่งผักนางเลิศอันใบมะกรูดกินกับได้หรือว่ามีใบมะนาวก็ได้มะเขือมะแตงนี่ขาดแต่อันนั้นแหละมะถั่วแห่กับอันมะเดื่อป่องถ้ามีสองอย่างนะแฮ่งรสเป็นแตนเนาะมันบ่มีนะหายากแต่มะถั่วแห่ยามนี้ก็พันออกมากำลังเป็นดอกเอ้าเอาส่ำนี้ก็หรูละแซ่บละอันดับแรกเอาพวกนี้ไปล้างแล้วก็มาหั่นนี่ข่าก็บ่บ่ต้องใช้ต้นอ่อนหลายเด้อพี่น้องตำมันสิเป็นเอเล่เนาะมันสิเป็นมีน้ำหลายใช้ต้นนี่นะพอดีประมาณนี้ละข่าก็ต้นแบบประมาณนี้ละบ่ต้องแก่หลายบ่ต้องอ่อนหลายประมาณนี้ละเอาเอาไปล้างไปล้างทุกอย่างมาพี่น้องหลังจากล้างทุกอย่างแล้วก็มาซอยถ้าพี่จะใส่หัวสิงไคนำเนาะปนกับข่ามันจะเน้นเน้นข่าหลายกว่าหัวสิงไค นี่ก็จะเป็นข่าเนาะ มาพี่น้องบัดนี้ตำสูตรแต่ละคนบ่คือกันเนาะสูตรสาวเพียวคือใส่กระเทียมนำมันจั่งหอม แล้วก็ต้องเป็นพริกป่นเนาะตำเมี่ยงนี่มันจั่งบ่บ่บูดไวเนาะถ้าถ้าว่าอ่าหยังก็ถ้าว่าเรากินบ่หมดนะมันมันจะแบบกลิ่นกลิ่นมันมันจะบ่บูดถ้าใส่พริกป่นถ้าใส่พริกสดนะมันจะค่อนข้างที่จะเสียไวนะพี่น้องกินบ่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็มากินก็รสชาติเก่าไว้ได้เป็นเดือน อืม แล้วก็สูตรสาวเพียวคือใส่มะนาวเนาะ สาวเพียวบ่ค่อยมักใส่มะขามเปียกแม่นไผมักใส่ก็ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องสูตรแต่ละคนบ่คือกันอยู่แล้วสาวเพียวมักใส่มะนาวมันจะหอมหั้นนะเออ บางคนก็ใส่ข้าวคั่วเดะสาวเพียวบ่ใส่ข้าวคั่วนะอืมลงไปป่นแป้งนัวนี่น้ำตาลตำกระเทียมมุ่นก่อนเนาะเอาพี่น้องใส่ข่าตำบัดนี้เตรียมกล้ามขึ้นแน่นอนโอ้ยน้ำลายแตกตำบ่ทันแล้วก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ๋ยอะสูตรสาวเพียวใส่มะนาวเด้อบ่ได้ใส่มะขามเปียกอื้อหือ <laughs> น้ำลายออกจะแซ่บเลยขาดแต่บักถั่วแห่กับอันมะเดื่อหั้นน่ะมันหายากเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะหาครบอันเมี่ยงนี่นะตำเมี่ยงนี่มันต้องมีเครื่องหลายๆบ่แม่นเครื่องมีผักกับหลายๆมันจั่งแบบว่าแซ่บเครื่องโอ้หลายแรงหาเบิดอ้อมทวีปนี่ก็จักสิได้ครบบ่บุ <laughs> อือลงไป เดี๋ยวเราอันที่ใส่เป็นเปลือกมะนาวนำเนาะที่เพียวมามักกินพร้อมเลยมันจะหอมมันจะซอยแบบนี้ลงไปเลยยำกินเลยอันนี้ พอปลาแดกมัน ปลาแดกขวด ของแท้มันอยู่นี่ จีกตอนปลาแดก อุ้ย โอ้ ปลาแดกปลาขาว ปลาขาวซอย นี่ลงไปแบบนี้เลย โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยมา ซีมดูบัดนี้ ใครเคยกินเมี่ยงกับกระถิน กระถินนี่แหละแซ่บ อืม บางคนตำใส่อันแคบหมูพี่น้อง แต่เพียงว่าบ่มักมันเป็นมันๆบ่เข้ากัน มักไผมักมัน แซ่บจนตาสวด อืม ตำเมี่ยงขายซะบ่บัดนี้ <laughs> เป็นหยังแซ่บมันตำเจ็ดขายเบิด แซ่บแล้วแซ่บแล้วอืม ตักมานี่ อุ้ยตอนปลาแดก มาพี่น้องเราสิมากินนำมันเด้นะองค์ประกอบเฮ็ดจั่งใดบางคนบ่สิบ่เคยกินเนาะ อันนี้ใบมะฮุ่งนะพี่น้องจะมีความขมใบมะฮุ่งนี่ เอาใส่อันใบผักอีเลิศ นี่ มีอัน ใบมะกรูด หรือว่าใบมะนาวก็ได้เนาะใส่ กระถิน โอ้หลายแท้ เอา บ่วงค่อยไปใส่ละบัดนี้ มาเราก็นี่แหละคุยใส่ห่อ ใส่ไปเลย นี่ มาบัดนี้ พร้อมมุม <laughs> มุม อืมทุกอย่างมารวมตัวกัน อืม แซ่บคัก อืม พัดลมพัดปลิวนี่เบิด ใครเคยกินแน่ ถ้าคนอีสานเราอันคนอีสานก็สิรู้จักคนลาวนี่แหละเนาะ เป็นคนภาคกลางถ้าเพียบ่รู้เนาะ แต่ว่าเห็นอัน <laughs> เขาเจ้ากินอยู่ในอันต่อๆนะคนภาคกลางส่วนหลายบ่ค่อยรู้จักอันนี้นะแต่เป็นคนอีสานรู้จักเออเห็นขายหลายๆเด้พี่น้องในต่อๆนะ กำลังฮิตฮอตกัน อืมมะเขือที่จริงอ่ะ มันต้องกับอัน มะเดื่อ ถั่วแห่ เนี่ยเขาจะจะเอิ้นว่าเมี่ยงอ่ะ มันหลายอย่าง ห่อใช่รวมกัน แบบมะฮุ่งนี่ก็จะมีความขมพี่น้อง ขมอำลำ แต่ผักนางเลิศมันก็ให้ความเผ็ดร้อน หอม ใบอัน ใบมะกรูดกับหอม อืม แซ่บ ใส่นำกันแล้วก็รวมโตกันแล้วก็ ไปนำกันอำลำ อืม รวมตัวหลายๆอย่างรวมตัวกับ เนาะนี่ รถด่วน ขบวนสุดท้าย <laughs> อืม แซ่บครับ ไปนำกันอำลำ ความหอมความขมความแซ่บ ลงตัวพอดี อืม แซ่บอะ เรากินบ่เบิดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ บ่เสีย ให้ถ้าพี่เอาเคยตำแบบใส่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนก็ยัง คือเก่า มันเป็นหยัง ต้องเราต้องเน้นอันมะเขืออันคั่วมะเขือป่นเนี่ย มันจะอยู่ได้โดน มันจะบ่ค่อยเสีย อืมอ่ะหอมเปลือกมะนาวค่ะ ใบมะฮุ่งเลยเนาะ กินกับอันตำกล้วยก็เข้ากัน ตำกล้วยตานี อืมเมนูนี้ส่วงขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บ รวมโตกัน คือกันเลยเรากินอันนั้นแปะซะกินอัน <laughs> พันปลาฮะ นี่ก็ เขาก็เอิ้นเมี่ยงปลาเมี่ยงหยังคือกันเห็นบ่ นี่ก็เมี่ยงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อืม ทางเหนือเขาก็จะมีเมี่ยงอันนั้น เมี่ยงของคนทางเหนือ ทางเหนือทางทางลาวและทางไทยคือกันถ้าพี่เห็นนะ ก็จะเอาใบอัน ใบชานะ ใบประมาณแบบกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะใบกลางๆมาเอ็ดเป็นเมี่ยงอัน ห่ออัน เคี้ยวบ่ เอามาเคี้ยวเอามาอมนะถ้าพี่เห็นอยู่ ไผเป็นคนเหนือ เว้าให้ฟังนะ เป็นเมี่ยงคำเมี่ยงหยังก็มีหลายเนาะที่เพิ่นเอาใบอัน ผักอันอีเลิศในห่อ ก็เห็นมีหลายแล้วก็เป็นเมี่ยงอันใบชานะก็เห็นหลายอยู่ แต่จะเพียวบ่เคยกินเนาะเห็นในโซเชียลนี่ล่ะเป็นตาแซ่บอยู่ <laughs> แต่ว่าบ่มีบ้านเรา ถ้าถ้าว่าทางเหนือลาวกัน ก็เห็นเขาเฮ็ดคือกัน อู้แซ่บ มาพี่น้องกินนำกัน อืม อืม แซ่บคักโอ้ย พัดลมก่อน มันพัดใบผักอ่ำ ของเลิศนี่ มาพี่น้อง กินกับข้าวก็ได้นี่บางคนก็กินกับข้าวตำเมี่ยงนะ แซ่บ มันโดนอ่ำกินเท่านึง แซ่บพี่น้องเอ้ยมาได้ฟังลาวฟังไทยต่างประเทศกินนำกันทุกผู้ทุกคนเลยเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะ สบายดี